นิยายเสียงเรื่องหวงเสน่หา บทที่ 24 เกาะสวรรค์ นภันนพพลิกตัวขึ้นมาอยู่บนร่างหนา รอยยิ้มของเธอหวานบาดใจ ทำชายหนุ่มร้อนระอุ เหงื่อแตกพราก ริมฝีปากอิ่ม ลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างหนา และจัดการปรนเปรอให้เขาอย่างเงอะงะ ไม่ต้องกังวล ผมจะค่อยๆสอนคุณ ชายหนุ่มจับมือเธอและนำทางไป นภันนพหน้าแดง ยังขวยเขินสุดฤทธิ์ แต่ถ้ามันทำให้เขาพอใจเธอก็ยินดีทำ เธอไม่รู้หรอกว่าท่านี้ถูกใจเขามากมาย เธอแค่จะปรนเปรอให้เขาได้ถนัดขึ้น แต่ไม่คิดว่า คุณยังเหมือนเดิม ไม่มีผิด เสียงเขาสะดุดเพราะถูกปรนเปรอจากเธอ ร่างหนา ขยับเนิบช้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฝ่ามือลูบไล้ไปทั่วทุกตารางนิ้วของร่างสวย ดวงตาของเธอปิดสนิท ยามที่ริมฝีปากเปิดกว้าง เพื่อร้องครวญไม่ขาดสาย สิทธรจึงเร่งเครื่อง ไม่นานต่อมา จุดหมายก็ไม่ไกลเกินเอื้อม3 เดือนต่อมาไม่ขาดไม่เกิน สิทธรยกขบวนทุกคนเดินทางไปที่เกาะส่วนตัว ซึ่งไม่รกร้างเหมือนเคย ทุกอย่างเปลี่ยนไป ยังมีต้นไม้มากแต่ไม่รก บ้านต้นไม้ไม่มีอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นเรือนหอที่ตั้งเด่นสง่างดงามอยู่บนเนินที่ทำขึ้นไม่สูงมาก โอ้โห พี่ฟ้าดูสิคะ คนอย่างพี่ดินทำอะไรแบบนี้ก็เป็น อินทวาสะกิดบอกสามี แบบไหน สามีถามกลับ ก็พี่ดินรักธรรมชาติและรู้จักปรับธรรมชาติ ให้เข้ากับการใช้ชีวิต ไม่ใช่ปรับการใช้ชีวิตประจำวันให้เข้ากับธรรมชาติ ทุกคนที่ได้ยินต่างหัวเราะกับคนที่พูดเจ้ยเจ้าน่ารักไม่ยอมหยุด ก็จริงนะคะ พี่ดินอัจฉริยะมาก นี่ น้องน้อย ตกลงจะชมหรือจะด่าพี่ดินกันแน่จ๊ะ เจ้าตัวเดินโอบเจ้าสาวมาใกล้ๆ ชมค่ะ พี่ดินฟังยังไงว่าอินด่า อินเนี่ยเหรอคะ จะด่าพี่ดิน เธอจีบปากจีบคอพูด จึงถูกสามีหอมแก้มอวดคนอื่นฟอดใหญ่ อินทวาก็เลยยิ้มเขิน แล้วก็ซบหน้ากับต้นแขนของสิปา เอา หวานกันเข้าไป นี่นายจะไม่ยอมปล่อยมือจากน้องอินเลยหรอวะ นายฟ้า ไม่ โอ๊ย ไอ้ขี้หวง ยังหวงไม่เลิกอีกเหรอ ใครๆก็รู้ทั้งนั้นว่านายแต่งงานกับน้องอิน ฉันจะหวงอินไปจนตาย ไม่หวงหัวใจตัวเองได้ยังไง เกิดมีคนใจร้าย คิดจะพรากเธอไปจากฉัน ฉันก็แย่สิ โอ๊ย น้ำตาลเรียกพี่ น้องน้อย พี่ดินถามจริงเถอะ ไม่เรียนมั่งเหรอ สีทอนยังไม่เลิกเย้าแหย่ อินทวาสายหน้า ยิ้มกว้างสดใส ไม่ค่ะ ไม่เลยเหรอ เมื่อก่อน น้องอินของพี่ดิน ไม่ชอบกินหวานนี่นะ ไม่ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ อินขาดของหวานไม่ได้เลย ขาดแล้วเหมือนจะตายเสียให้ได้ เสียงหัวเราะสดใสดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้สิปาประคองหน้าหวาน แล้วจูบปากอิ่มสีชมพูอวดทุกคน อินทวาไม่ปฏิเสธ แถมยังหลับตาพริ้ม รับจูบอย่างสามีอย่างยินดี ความหวานของทั้งคู่ทำให้คนอื่นๆได้แต่อิจฉา สีทรหันไปยิ้มกับเมียรักในชุดสีขาวผ้าลูกไม้ยาวกอมเท้า เป็นการจัดงานแต่งงานที่เรียบง่ายในแบบที่เธอต้องการ มีแขกเหรื่อที่รับเชิญมาร่วมงานยินดีเพียง30คน และนักข่าวอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งวันนี้นักข่าวได้ตีแผ่เรื่องหัวใจของพี่น้องตระกูลธาดาจิรสกุล แบบถึงแก่น เมื่องานแต่งง่ายๆจบลง เจ้าบ่าวก็อุ้มเจ้าสาวเข้าหอ เรือนหอไฟสว่างจ้าค่อยๆดับลง เป็นอันว่าเวลาที่รอคอยมาถึง และสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี อินจ๊ะสีปาเรียกอินทวา เมื่อเธอหันมายิ้มหวานให้ ร่างสูงก็คุกเข่าลงตรงหน้า อุ๊ย พี่ฟ้าจะทำอะไรคะ เธอไม่คิดว่าสีปาจะขอเธอแต่งงานรอบสองหรอกนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาคุกเข่าทำไม สิปาขอมือนุ่ม เธอยื่นให้ เริ่มจะเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ สีปาสวมแหวนเพชรทรงหยดน้ำเข้ากับนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ แหวนวงนี้ พี่สั่งทำเป็นพิเศษ เพราะกลัวน้องอินจะใส่ไม่ได้ พี่ฟ้า รู้ไซส์นิ้วอินด้วยหรอคะ ตั้งแต่จบเรื่องร้ายๆ และสีปาก็พาเธอตะลอนเที่ยวทุกๆที่ที่อยากไป เขาก็กลับมาทำงาน และคงลืมเรื่องที่จะพาเธอไปร้านเพชร เธอคงไม่คิดจะทวง เพราะไม่อยากรบกวนเขา อีกอย่างแหวนแต่งงานวงเดิมก็ยังอยู่ เธอว่าจะเอาด้ายพันไว้ ไม่ให้มันหลวม แต่ก็ลืมเหมือนกัน มีอะไรเกี่ยวกับอินที่พี่ไม่รู้บ้าง ไม่มีค่ะ สิปากดมุมปากยิ้ม แล้วก็จูบบนนิ้วนางข้างซ้าย เธอใส่ได้พอดีเป๊ะ เสร็จไปอีกภารกิจ เวลานั้นนักข่าวก็เลยได้ภาพคุณฟ้าและภรรยาไปลงหน้าหนังสือพิมพ์เพิ่มเติม หลังจากนั้นสิปาก็อุ้มอินทวาเข้าไปในห้องพัก เมื่อไหร่จะอิน เขาถาม อะไรเมื่อไหร่คะ เธอไม่เข้าใจ ลูกของเรา เมื่อไหร่เขาจะมาเกิด พี่ฟ้าอยากเลี้ยงลูกหรอคะ ถามแบบนี้ทำไม หรือว่า อินกินยาคุม สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป อินทวาแต่ยิ้มแย่ เปล่านะคะ ไม่เคยคุมค่ะ แต่ลูกคงรู้ว่าพ่อเขายังไม่ว่าง ก็เลยยังไม่มาเกิด พี่พร้อมแล้ว พี่อยากอุ้มลูกแล้วนะอิน ถ้างั้น อินทวาถอยหลังไปหนึ่งก้าว จะทำอะไร เขาหรี่ตาแคบลง มองเมียรักที่กำลังเปลื้องผ้า ถ้าอยากได้ลูก พี่ฟ้าก็ต้องขยันกว่านี้ค่ะ พูดไปแล้วก็เขินอาย หน้าร้อนวูบไปหมด ด้วยความยินดีเลย ทูลหัว ร่างเปลือยเปล่าของอินทวา สุดหวบลง สิปากัดฟันกรอด ปล่อยให้เธอรูดซิปกางเกงของเขา แล้วจัดการกับฟ้าน้อยอย่างเร่าร้อน เขารู้ว่าเมียสาวยามต้องการนั้นเร่าร้อนขนาดไหน แต่เขาก็ชอบที่เธอเป็นแบบนี้ ร่างกายชายสั่นเทิ้ม แต่เขาก็พยายามยืนให้นิ่ง สองมือประคองศีรษะเล็ก ให้เป็นในทิศทางที่เขาต้องการ สิปาถอดเสื้อผ้าออก แล้วคลานขึ้นเตียง ท้ายเรมเรือนร่างขาวผ่อง ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไป ร่างเล็กสั่นระริก จนต้องดูดปลายนิ้วตัวเองแก้สั่น แต่ทว่ายิ่งดูดก็ยิ่งสั่น จึงทิ้งมือไว้ข้างตัว พอมือแตะผ้าปูที่นอน เธอก็จิกขยำ จนนิ้วซีดขาว เมื่อริมฝีปากของสิปา ไล่ขึ้นมาตรงเรียวขา นี่อิน จะยั่วพี่ให้เสร็จเร็วๆหรือไง พี่ฟ้า จะได้รู้สมใจไงคะ หรอ เขาหัวเราะในลำคอ ก่อนจะซุกซอกคอ แล้วก็พลิกร่างอิ่มให้นอนคว่ำ พี่ฟ้าแกล้งอิน พี่จะได้ลูกเร็วๆไง ทั้งคู่ต่อปากต่อคำกันไป กระทั่งอินทวา ยกร่างกายลอยสูงขึ้น เมื่อนั้นตัวตนของสิปาก็สามารถทำงานได้ เธอเร่งเร้าให้สามีได้พาเธอขึ้นสวรรค์ แต่สามีก็ยังไม่ยอม จนเธอต้องนำหน้าแซงไปก่อน พี่ฟ้า แกล้งอิน ไม่แกล้ง แต่ถ้าอยากได้ลูกชายต้องไม่รีบ สิปาถอนตัวออกมาแล้วพลิกให้อินทวานอนหงาย สายตาจับจ้องกับร่างกายของเธอที่สวยงาม เขาหอบหายใจแหกเมื่อพาตัวเองแตะขอบสวรรค์เราก็ทิ้งตัวนอนข้างๆเมียรัก ร้อนแรงที่สุด ทูลหัวของพี่ฟ้า พรุ่งนี้กลับบ้านกันนะคะพี่ฟ้า ทำไม ไม่อยากเที่ยวที่นี่หรอ ไหนบอกพี่ว่าอยากอยู่ที่นี่หลายๆวัน อินเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ทำไม อินมีเรื่องสำคัญต้องทำ เรื่องอะไร เดี๋ยวกลับไปถึงบ้าน พี่ฟ้าจะรู้เองค่ะ ไม่บอกก่อนด้วย เรื่องอะไรนะ ไม่บอก โอเคจ้ะ พี่จะพาอินกลับบ้านพรุ่งนี้ อินทวาพลิกตัวตวัดขาขึ้นมาพาดร่างกายอย่างเป็นเจ้าของแล้วยิ้มกลิ่มสิปาจึงกอดรัดร่างเล็ก อย่างรักใคร่และทั้งคู่ก็หลับไปพร้อมๆกัน